สวัสดีครับผมพามาพบกับตัวไฟน์ห้านะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมจะ มาทดสอบ เล่นเกม ก็จริงโหลดเกมมาหลายเกมอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวผมลองทดสอบตัวนี้ดีกว่า เอาอะไรก่อนครับแน่นอนผมขอเอา Fruit Ninja ก่อนละกัน ความละเอียดขนาดนี้นะครับ เร่งเสียงเต็มที่ พลังเสียงแบบ direct นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางนะครับแล้วก็เดี๋ยวซูมเอา เสียงมันอาจจะหายไปนิดนึง วางกับพื้นอย่างนี้แล้วกัน นะฮะ เส้นโหมดนะครับ ก็ พอดีไปโดนตรงนี้เป็นปุ่มนะครับก็เวลาไปโดนมันก็จะ stop เอานิ้วนะครับนิ้วเดียว ทัชสกรีนแค่หนึ่งนิ้ว2 นิ้ว ก็ลื่นๆนะครับ3 นิ้ว4 นิ้ว ก็ มันจะไปโดนปุ่มตรงนี้นะครับก็อาจทำให้บ้าง มีผลบ้าง5 นิ้วก็คงได้นะครับแต่ก็ลื่นๆเหมือนกันแต่ว่าการแสดงผลก็คง <laughs> ไปโดนตรงนั้นตลอดเลยอ๋อผมมาโดนตรงนี้ขอโทษที ไปโดนตรงนี้ต่างหากนะครับขอโทษทีไม่ใช่ตรงปุ่มด้านล่างนะครับ เอฟเฟกต์หายไปเลยซะงั้น แต่ว่าส่วนมากก็เล่น2 นิ้วครับ3 นิ้ว ก็เต็มที่ก็ลื่นๆทุกพื้นที่บนหน้าจอนะเห็นว่าก็ได้อยู่ ก็คงมีการทดสอบ สำหรับตัวเกม Fruit Ninja เกมนี้นะครับ มาทดสอบเกมต่อไปดีกว่านะครับก็ผมว่าเอาเกมเบาๆ อย่างเกมนี้ก็แล้วกัน ก็มีโหลดนิดนึง มันต้องใช้ ฮึบ มาแล้ว ตกไปซะงั้น เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ โอ้ย ก็นี่ครับ Temple Run ก็สบายๆนะครับ ลื่นๆนะครับสำหรับ Temple Run ความร้อนระหว่างเล่นเกมก็ มีบ้างนิดหน่อย นะครับมาทดสอบการเล่นเกมถัดไปดีกว่านะครับ ผมมาที่อันนี้ก่อนละกัน จากค่ายเกม Loft นะครับ ก็รอ loading นิดนึง Nova 3นะครับ
Folsom's death should have marked the Dominion's demise, but after 4 years of intensive fighting, the Nova Rebels still struggled for human independence. Former Nova Commander Cal Warden believed he had managed to walk away from the conflict, but that was before he received an urgent Distress signal from an old friend, beckoning him to the ruins of old San Francisco on the long abandoned
ก็รอโหลดนะครับ
planet Earth.
จะบอกว่าชัดมาก มาแล้วครับ ก็ใช้เวลาโหลดพอ สักพักเหมือนกัน
I could use a little help here! On my mark, 3, 2, 1, go!
แน่นมาก ซะอย่างนั้น เรียบร้อยไปแล้ว ก็อย่างที่เห็นครับว่า ตัวอักษรจะเล็กๆนิดนึงนะเพราะว่าด้วยเป็น Full HD รอโหลดครับมาแล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ตัว Nova 3 นะครับต้องบอกว่า ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ Full HD เล่นเกมสนุกมาก ความร้อนที่เกิดขึ้นในเล่นในจอ 3D ก็คือจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้ทดสอบเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ มาทดสอบเกมถัดไปนะครับน่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วผมว่าเอาตัวนี้ดีกว่านะครับ จากค่าย EA อ๋ออันนี้คือไม่สามารถ อาจจะเนื่องจากไม่แมทช์นะครับไม่เป็นไรเราเอาอีกเกมนึงแล้วกันเกมแข่งรถนะครับ เกมนี้แทน ก็ดูครับจะคล้ายเกม Lost เหมือนเดิม ครับเดี๋ยวโหลดเสร็จแล้ว โหลดนะครับ เพื่อเข้าเล่นเกมนะครับบอกว่าการแสดงผลอย่างที่เห็นนะครับ มุมนี้ ต้องบอกว่า หน้าจอความละเอียดดีมากแล้วก็มุมมองในแต่ละด้านนะครับ ก็งั้นโอ้ ก็เอียง เปลี่ยนมุมมองบ้างครับ เอาไปโดนโทษครับ เป็นมุมมอง
Only one lap left. Stay on target.
ก็ต้องบอกว่ารู้สึกว่า control มันต้องใช้ นิดหนึ่งครับ เยอะนิดหนึ่ง ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นที่ผ่านมานะครับ นี่อาจจะต้อง เอียงหน้าจอไปเยอะนิดนึง เวลาเราจะเลี้ยว
Get rid of this one, will ya?
โอ้ ก็อย่างนั้นโอเค ก็คงเป็นการทดสอบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องบอกว่าความร้อนที่เกิดขึ้นก็โอเคมีครับแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเอียงนี่ก็ ในการเล่นเกมแข่งนะครับอาจจะ นิดนึง อาจจะไม่ลื่นมากนะครับแต่ก็โอเคครับโดยภาพรวมแล้วโดยการแสดงผลกราฟิกต่างๆต้องบอกว่าพลังเสียงก็ เยี่ยมครับสำหรับการเล่นเกมบนตัว Oppo Find5 นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ